ครับ เอ่อ เอฟ ซี บ้านดนตรีคีย์บอร์ด คนรักดนตรี YouTube Channel ทุกท่านนะฮะ วันนี้คลิปนี้จะมาแนะนำ วิธีการ เอ่อเอาเสียงมาลงแบงค์นะครับของ Yamaha PSR สามสี่ศูนย์ สามห้าศูนย์ นะครับ จะใช้วิธีการคล้ายๆกันหรือเดียวกันนะครับผม ลงได้ทั้งสไตล์และจังหวะนะครับผม ด้วยวิธีการใช้ระบบปุ่ม OTS นะครับ OTS จะอยู่ในปุ่ม Record นี้นะครับ ตัวนี้นะฮะเวลาเราจะเอาเสียงจากในเครื่องแต่งแล้วเอามาลงในแบงค์ทั้งสี่แบงค์นี้นะครับ เพื่อให้มันทำการเล่นได้โดยที่ จังหวะไม่เปลี่ยนนะครับดูนะครับ อันนี้ผมแต่งมาแล้วฮะเสียงแรกเป็นเสียงกีตาร์ เสียงที่สองนะครับ อะคอร์เดียนนะฮะ เสียงที่สามนะฮะ เสียงออร์แกนนะ เสียงที่สี่เป็นเสียงแซกนะฮะ นะครับทั้งจังหวะและเสียงนะครับผม อ่าก็จะเห็นว่ามันจะอยู่ในแบงค์นี้สี่เสียงนะครับกับหนึ่งจังหวะนะครับ ทีนี้รุ่นนี้จะโหลดได้ครั้งละหนึ่งจังหวะไทยนะครับแล้วแต่เราจะโหลดนะฮะโดยจะมีแผ่นตัวนี้ไปให้นะฮะคือเสียบติดไว้เลยนะฮะ ก็จะสามารถโหลดจังหวะได้นะครับวิธีการโหลดจังหวะแบบไหน ไปย้อนไปดูคลิปหลังได้นะครับผมอันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเอาเสียงจากนี่นะฮะ จากพวกแบงค์เนี่ยจากใน user เนี่ยเอามาใส่ในนี้นะฮะในแบงค์นะฮะโดยระบบ One Touch Setting ก็คือ OTS นั่นเองนะฮะ OTS ก็คือ One Touch Setting นะฮะ โอเคสมมติว่า เราจะเอาเสียงแรกนะครับ มาไว้ที่ปุ่มที่หนึ่งนะครับก็คือปุ่มนี้นะฮะ ผมจะทำแค่ตัวอย่างเสียงเดียวนะฮะที่เหลือก็ไปทำตามกันเลยครับวิธีแรกคือกด Record ปุ่มสีแดงนี้นะครับ กดไปเลยครับให้มันขึ้นคำว่า OTS นะครับ OTS ก็คือ user ที่หนึ่งนะครับนี่ครับมันบอกไว้นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าหลงอย่าหลงนะครับ เวลาเรากดมันจะได้สี่ user นะครับเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบเนี่ยครับหนึ่งเห็นไหมครับสอง สาม สี่เห็นไหมครับมันจะใช้ได้สี่ user user และสี่เสียงกับหนึ่งจังหวะ ก็จะได้ทั้งหมดสี่ สี่ สิบหกกับสี่จังหวะนะครับอันนี้ผมทำแค่ user เดียวนะครับก็คือ OTS หนึ่งนะครับ นี่ฮะเราเลือก OTS นะครับในปุ่มนี้นะครับกดเรื่อยๆนะครับหาจนเจอนะครับหาคำว่า OTS จนเจอไหมครับมันจะสลับไปเรื่อยๆนะฮะ อัดได้นะฮะนี่อันนี้คือธรรมดานะครับหน้าธรรมดา อันนี้นะ OTS ทีนี้ เราจะเลือกเสียงเข้ามาไว้ในปุ่มที่หนึ่งนะครับ อ่าผมจะเปลี่ยนจากกีตาร์เมื่อกี้ครับ เป็นอ่าเป็นอะไรก็ได้นะครับเป็น string แล้วกันนะฮะจะได้เห็นความชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นไปกด voice ครับกด voice ปุ่มนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ไปหาหมายเลข string ก็คือหกสิบเอ็ดนะครับ ต้องดูนะฮะถ้ามันกระพริบกลับมาที่ OTS ต้องไปกดที่ปุ่ม voice อีกทีหนึ่งนะฮะให้มันเป็นคำว่าเสียงมาก่อนนะฮะ อ่าหมายเลขหกสิบเอ็ดนะครับเป็นไวโอลินมาแล้วฮะ บวกลบอ่าไปแล้วหนึ่งใช่ไหมฮะ บวกลบเลยครับหาคำว่าเสียง string นะครับ อ่า เทมเพลตนี่ครับ อ่า ถ้ามันกลับมาอย่างนี้ก็กดใหม่นะฮะให้มันเป็นเสียงก่อนทำโบน อ่าสมมติผมจะเอาเสียงนี้แล้วกันนะฮะ โอเคเมื่อเราได้เสียงแล้วนะครับเสียงหมายเลขหกสิบแปดนะครับทีนี้เราก็มากดหมายเลขหนึ่งแช่ไว้เลยครับ แล้วมันจะเป็นลูกศรชี้คำว่า memory เห็นไหมฮะ เรากดหมายเลขหนึ่งเลยครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับมันเมมเข้ามาแล้วนะครับ อ่าทีนี้ ถ้าจะเลือกสไตล์ก็เหมือนกันนะครับสไตล์ก็กดแค่ปุ่มสไตล์นะครับอันนี้ผมกดหมายเลขหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วนะฮะก็คือเลือกสไตล์แล้ว ก็กด memory ค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้สไตล์นะครับ นี่ครับผมก็เก็บหมายเลขหนึ่งไว้นี่ครับ สไตล์ลำลำ ก็จะเข้ามาอยู่ในหมายเลขหนึ่ง memory นะฮะแล้วก็เสียงเมื่อกี้นี้ก็เป็นเสียงทรัมโบนนะฮะ ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้ เราก็จะมาลองกันนะครับว่ามันเสียงมันเข้ามาไหมนะครับก็กดออกอีกครั้งหนึ่งนะครับให้มันเป็นหน้าปกตินี่นะครับแล้วก็ลองเล่นดูครับ กดคอร์ดดู เห็นไหมลองกดเสียงที่หนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับเสียงที่หนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับ เสียงที่สองมาเลยครับเห็นไหมครับเสียงที่สองจะเปลี่ยนเลยฮะ อันนี้ผมตั้งไว้นะฮะเห็นไหมครับเสียงที่สาม เสียงที่สี่ ครับ นี่ก็คือวิธีการเอาเสียงจากในเครื่องมาเมมไว้ในแบงค์นะครับ One Touch Setting นะครับ ของ Yamaha PSR สามสี่ศูนย์ สามห้าศูนย์ ครับสวัสดีครับ